สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาวาด Baby Kinareemimus นะครับ ผมจะใช้เป็นพู่กันนะครับ เราเลือกเส้นสีเป็นสีดำ จากนั้นผมก็จะกดปุ่ม Ctrl บนแป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวก สิบห้า ครั้ง ก็จะได้เส้นของพู่กันที่มีความหนาประมาณนี้ครับ เรามาเริ่มวาดกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกให้เราวาดส่วนหัวของเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เหมือนกับหยดน้ำแบบนี้นะครับ จากนั้นก็วาดเส้นลากลงมาเป็นส่วนหลังแล้วก็หางชี้ขึ้นเล็กน้อยครับ แล้วก็วาดไปประจบกับส่วนหัวแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เติมขนนก สองถึงสาม เส้นบริเวณนี้ให้ไดโนเสาร์ของเราด้วยนะครับ แล้วเราก็ลากเส้นจากบริเวณปากตรงนี้ ขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วเราก็มาวาดขาของเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ แล้วก็ขาหน้าครับ แล้วก็ขาหลังอีกข้างหนึ่งเหมือนมันกำลังยกเท้าวิ่งอยู่นะครับ ก็ขาหน้าอีกข้างหนึ่งครับ จากนั้นเราก็ใช้ที่คลุมนะครับ เลือกรูปภาพของเราจัดตำแหน่งให้พอดีกับหน้ากระดาษของเราตามที่เราต้องการได้เลยครับ แล้วเราก็ใช้แว่นขยายเลือกยางลบแล้วก็ลบเส้นบริเวณนี้ออกนะครับ แล้วก็บริเวณขาตรงนี้ด้วย เราอาจเติมรายละเอียดโดยใช้ดินสอเช่นกรงเล็บเป็นต้นแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะใช้วงกลมวาดดวงตาของไดโนเสาร์ตรงนี้ วงกลมซ้อนกันสองวงด้านนอกและด้านใน ด้านในลงสีดำ ด้านนอกลงสีเหลือง จากนั้นใช้พู่กันเลือกสีขาว แล้วก็นำมาจุดทำแววตาให้กับเจ้าไดโนเสาร์ของเรานะครับ จากนั้นผมก็จะใช้ดินสอ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการ เพื่อกำหนดขอบเขตของสีที่เราจะลงครับ เมื่อลงสี เราก็จะได้พื้นที่นั้นเป็นสีแบบนี้ครับ แล้วผมก็จะใช้สีม่วง วาดเป็นลายของเจ้าไดโนเสาร์ แบบนี้ครับ แล้วก็ลงสีบริเวณด้านในได้เลย ใช้เป็นสีเขียวอ่อนดีกว่า เล็บผมขอใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ ผมอยากให้มองดูเป็นขนนกเนาะ ก็จะวาดเส้นเหมือนขนนก แบบนี้ครับ แล้วผมก็ลงสีม่วง ส่วนบริเวณด้านหน้านั้นผมลงสีนี้ครับ อ่า เสร็จแล้วครับเจ้า เบบี้กินารีมิมัสของเรา เราสามารถเพิ่มรายละเอียดโดยใช้สีที่เราลงไปแล้ว กำหนดความเข้มให้มีความใกล้เคียงกัน แล้วก็ระบาย เหมือนกับเกล็ดของไดโนเสาร์ก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ เลือกระบายบริเวณตามที่เราชอบได้เลยครับ ก็จะช่วยให้ภาพเราดูมีมิติขึ้นเนาะ อ่า แบบนี้ครับ เราอาจจะเติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่น อ่า บริเวณจมูก หู เป็นต้นครับ ผมก็จะเติมพื้นหลังหน่อยโดยใช้เป็นดินสอนะครับ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการ จากนั้นก็วาดลายเส้นพื้นหลังได้เลยครับ เมื่อใช้ดินสออาจจะต้องดูหน่อยนะครับว่าตรงไหนรั่วไหม เราก็ใช้แว่นขยายขยายดูครับ แล้วก็ลงสีนะบริเวณตรงนี้รั่วนะครับ แล้วผมก็จะทำสีของเส้นท้องฟ้า แล้วก็ใช้แว่นขยายดูว่ามีจุดรั่วไหม แล้วก็เชื่อมให้เรียบร้อยนะครับ เวลาลงสีจะได้ไม่เลยออกมาเนาะ อ่า แล้วผมก็ลงสีอ่า เสร็จแล้วครับ Baby Kinareemimus